ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่พระธาตุ ทำพระธาตุกันนะคะ ดูเส้นทางดูเส้นทางซะก่อนนี่ เส้นทางของเรา คือยังไง
เนาะ
ก็นี่นะเส้นทางของเราที่จะขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ ต้องเอารถไถมาไถ ทางเหมือนขึ้นที่ดอยดอยเปาะนางเลย ที่ นู่นอะที่เมล่าอะ เออพุงก็มีประโยชน์เหมือนกัน ค้ำได้ สองข้างทางก็จะเป็นเหวนะคะ จะเป็นเขาแล้วก็จะเป็นเหวนะคะเราก็จะไต่ไปตามนี้นะคะตรงนี้
เชียงเขากี่ลูกคะ เราข้ามเขากี่ลูก
เราจะไปเรื่อยๆนะคะถึงจะดอยถึงจะถึงดอยนะคะ
นับไม่ถ้วน
เราจะข้ามเขาไปประมาณกี่ลูกห้าลูกถึงไหมคะคนขับ
เลย
ประมาณหกกิโล
หกกิโลแต่ไม่รู้กี่ลูกกันเนาะหกกิโลอ่ะ เส้นทางประมาณหกกิโล ของดีก็ต้องอยู่ในป่านะคะตรงนี้
เราจะไปกราบสมเด็จพ่อองค์ปฐม บนยอดดอย
นี่นะคะเป็นเขา เส้นทางเขาของเรา จากป่า ตรงนี้หน้าหน้าเห็ดคงจะเห็ดเยอะเห็ดเยอะไหม
เยอะครับ
อ่ามันจะต้องมีเห็ดแน่ป่าพวกอย่างเงี้ย ป่าแบบนี้เห็ดจะเยอะมาก หน่อไม้ก็จะเยอะ ตามริมมีต้นไผ่ต้น เป็นเหว แต่ยังไม่ถือว่าชันเท่าไหร่ตะกายมาได้ จะแบบนี้ไปทั้งหกกิโลเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่มันก็ไม่ได้ถึงขึ้นขึ้นชันกว่านี้เนาะ
ครับ
อ่ามันก็ค่อยๆไต่ไปได้ แต่ต้อง โฟนี่แหละถึงจะไปได้อะ ธรรมดาต้อง เนี่ย เส้นทางของเรา โค้งไม่ดีก็หลุดโค้งเลย ข้างล่างนะคะข้างล่างก็จะเป็นเหว ด้านล่างเหว เส้นทางหกกิโลนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ถึง
ครึ่ง
ครึ่งชั่วโมงเนาะ แบบนี้ถ้ามันมีรถรถสามล้ออะสามล้อที่พ่วงอะที่เขาแต่งกันอะสามล้อพ่วงน่าจะขึ้น
ขึ้นไม่ได้ครับ
ไม่ไหวใช่ไหม
ขึ้นไม่ไหวครับ
ที่ละอุบเคยขึ้นไปที่ดอยแม่ละอุบอะ
อืมครับ
แม่ละอุบอะจะสูงกว่านี่แต่ว่าทางจะดี
วันนั้นทำไม
แต่ตอนที่ก่อนจะขึ้นถึงดอยนะโอ้ยมันโค้งนะ
ครับ
เคยไปทำสีหน้าตักสิบเมตรอะ ดอยแม่ละอุบ
เป็นบ้านละวาครับ
อ่าบ้านละวาใช่เป็นเป็นเผ่าละวาแต่ก็จะมีมีพุทธกับคริสต์นะ
ครับผสมกัน
เออมีพุทธกับคริสต์ผสมกัน แต่แบบว่าประเพณีเขาก็จะแปลกๆนะละวาเนาะ
ครับ
ไม่เคยขึ้นไปอ่ะ เวลาเขามีงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ มันจะมีสามแยกเนาะเขาก็จะมารวมอยู่ตรงสามแยกอ่ะ
อืม
เอามาต้มอะไรกันตรงนั้นอ่ะ เป็นบ้านละวา ละอุบ แต่เดี๋ยวนี้เจริญแล้วอะทางเขาเจริญเพราะมันทะลุไปถึงไอ้โครงการหลวงเนี้ยตรงนั้นอะได้มันเลยเจริญไง
ครับ
ถนนดีมากเลย ไม่น่าเชื่อเขาทำถนนดีมาก นี่แต่ตรงนี้เขาจะแบบ อันนี้เป็นป่าดิบจริงๆ อันข้างทาง เป็นไผ่ เชนเกียร์ข้างหลังเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อยู่กันดีสบายนะข้างหลัง
พวกไปแล้วมั้ง
ต้องใส่โค้ง นี่ที่หน้าหน้าฝนนี่ขึ้นไม่ได้เลยสิลื่นใช่ไหมคะ
ครับต้องใจโฟอย่างเดียวครับ
ใช้โค้งพันโซ่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
เนาะ โอ้โอ้ อ๋อมันจะมีทางอย่างนี้ใช่ เหมือนดอยเปาะนางเลย นี่หักหักศอกอย่างนี้เลย เส้นทางหักอย่างนี้เลยเนี่ย อืม ผ่านไม่ลงมา ลงไปทางลงไม่ไหว แต่ไม่รู้อันนี้ยอดดอยนี่สูงสูงเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
คงไม่ได้วัดกัน สูงความสูง
ระดับน้ำทะเลครับ
เหวหมดเลยข้างๆทางก็เป็นเหว โอ้โห ตอนเบิกทางเนี่ย ไม่ได้เบิกให้กว้างกว่านี้เหรอ เบิกพอดีคันเลยเนี่ย
บินได้คันเดียว
ถ้าเบิกทางขวาก็กว้างหน่อยนะแบบ อืม
ยายใส่ฝั่งนู้นยายใส่มือ
เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห อืม
เขาเรียกใบตองตึงใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ที่ทำหลังคา เห็นแม่น้ำใช่ไหม
นะ
ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำปะ
ไม่มีครับ
ไม่เห็นอะไรแวบ
มันเป็นเป็นห้วยเล็กๆดูนะครับนี่นะครับ
ๆนี่แหละแล้วเราต้องขึ้นไปบนนู้นใช่ไหมคะ
ครับใช่
อ๋อ นี่ อืมแต่ข้างล่างก็ดูร่มรื่นนะ ด้านล่างอ่ะ
ลองลองไปดูครับ
ไปดู จะรู้
ข้างล่างนู่นนะนะ ดูเหมือนร่มรื่นอ่ะ อ่ะ เป็นยังไงมั่งเมารถกันไหม
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ สู้ๆเป็นยังไงเมารถไหม
ไม่เมาค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมาก
แต่ออกไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดกระบะให้
อืม
อ่า
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ดอยพระธาตุมูเลแล้วนะคะ ทั้งอยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะต้องไต่ไม้ไผ่ขึ้นไปตรงโน้นนะคะ ไต่ขึ้นไปบนยอดตรงโน้นนะคะ ในถ้ำนั้นนะคะ เราจะต้องไต่ขึ้นไป เราจะได้ขนของนะคะ นี่เป็นบริเวณ บริเวณตรงนี้เป็นเป็นที่พักนะคะ ก็ทำที่พักไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไต่ขึ้นไป น้องก็ช่วยกันขนนะคะ ขนของ น้องๆก็ได้ช่วยกันกันขนของตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาหิน ด้านบนนั่นจะเป็นภูเขาหิน แล้วก็จะเป็นต้นไผ่ ต้นไม้นะคะเสบียงต้องเอามาลงไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าจะแบกขึ้นไปตรงโน้นไม่ได้นะคะ ตรงโน้นก็จะมีธงชาติให้เห็นนะคะ
รถนี้จะไปขนอีกรอบใช่ไหมคะ
ธงชาติและธงธรรมจักรนะคะ
อีกรอบป่ะ
นี่ธงชาติธงธรรมจักร ตรงนี้เราก็มาขนของไว้ตรงนี้นะคะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวป้าเอาลงแล้วก็ยกลากขึ้นมา
รถ รถที่บรรทุกพระคุณเจ้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้
ไว้แต่น้ำ
อืมมากันเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ครูบาอาจารย์ รถที่บรรทุกครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ
น้ำเลย
นี่ค่ะ ครูบาอาจารย์ก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปข้างบนโน่นนะคะนี่ ครูบาอาจารย์ท่านก็จะขึ้นมานอนที่นี่นะคะ แต่เขาไม่ไม่ให้พวกเราขึ้นมา เพราะว่าลำบากมาก ผู้หญิง ขึ้นมาไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ โหดอะ นี่นะคะ
พระอาจารย์อันนี้ชักขึ้นข้างบนเลยลง น้องคะ
โอ้โหหนักหนักหนัก เจริวิทย์ ครับ วางกัน นี่ของใครของอาจารย์
ตรงโน้นเราต้องไต่บันไดลิงขึ้นไปตรงโน้นนะคะเนี่ย บนหน้าผาโน่น
เดี๋ยวฝากวางก่อน
อ๋อสายไฟของโยมก็เยอะนี่หว่าข้างหน้าก็เอามาหมด แต่มันยี่สิบเมตรเองไม่ไม่ ร้อยห้าสิบสองเมตรร้อยห้าสิบ ร้อย ไว้มีกระเสือผมทิ้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
ระวังทะลุล่าง
กล่องเสบียงแยกไว้ฮะ กล่องร้อน
เฮ้ยทะลุไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห
นี่รับเลยค่ะ
ไม่อยากลง นี่ครับ อุปกรณ์แยก อุปกรณ์ปิดทอง เฮ้ย หนักไหม
การโทรการโทรอยู่ไหนวะ
ก็ลำเลียงของลงมานะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ที่เราจะไปทำสีปิดทองในถ้ำนะคะ พระธาตุมูเลนะคะ ตรงนี้นะคะ เราลำเลียงของขึ้นมา เพราะว่าพระคุณเจ้า จะมาพักทางด้านบนนี้นะคะ พวกเราก็จะดูแลอาหารข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราก็ลำเลียงของเอามาให้พระคุณเจ้าก่อนนะคะ
เนี่ย อ่ามันจะมีถังนี่นะครับ
นี่นะคะ
ถังถัง
อันนี้คือพระอาจารย์ที่ดู
ของกินเราจะต้องใส่ถัง
ดูแลไว้ตรงนี้นะคะ
ของกินเราจะต้องใส่ถังใส่ถังล็อก
นี่ฮะ นี่ค่ะ
ผมผมมีถังล็อก
อ๋อ
สองถัง
ค่ะ
ทางไหนทางนี้เนี่ย
อันนี้ก็ถังล็อก
เนี่ยอ่า
ของกินแล้วก็ด้านล่างก็จะมีกุฏิของ เราเราต้องใส่อย่างน้อยเราก็ต้องใส่อะไรที่ว่าป้องกันอ่ะ เพราะว่ามันจะมีสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
อืม
มากิน
เตรียมของขนทุกอย่างนะคะ ขนลงมาทุกอย่าง
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บภาพข้างบนนะคะ
ยังยังเดี๋ยวให้ท่าน เลือก
ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอ ภาพด้านบนอีกนะคะ
เอาวางไว้ก่อน
ตรงนี้เรามาถึงตรงนี้จุดที่พัก
เดี๋ยวท่าน ท่านพิจารณากันเอง
ของนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
เดี๋ยวค่อยพิจารณากัน
ที่รับชมนะคะ